เดี๋ยวเรารับประทานเรียบร้อยอิ่มแล้วเดินจากนี่ฮะ ศรีอนงไข่กระทะนะฮะทุกคนนี่เมนูเขาแล้วก็มี Grab เข้าออกตลอดเวลาเดี๋ยวเราไปก่อนนะฮะก่อนที่ลูกค้าจะมามากกว่านี้เพราะว่า จะต้องเดินจากที่นี่ไป นี่ฮะเมนูต่างๆก็มานะฮะ เดินไปจากตรงนี้ข้ามทางรถไฟไปนี่ฮะทางรถไฟเดี๋ยวจะให้เห็นนะฮะว่า80 เมตรก็ถึงรถไฟพิษณุโลกเลยทุกคนไม่น่าเชื่อว่าร้านดีๆแบบนี้ลูกค้าเหนียวแน่นแบบนี้เนี่ยอยู่ใกล้ตรงรถไฟนี่เองปกติลงรถไฟด้านนู้นแล้วออกไปด้านนู้นเลยถูกไหมฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะหัวรถไฟทุกคน อุ้ยเสียงลูกนกทุกคน ไหนอะรังนก อ๋อนี่ไงรังนก ว้ายลูกนกกระจอก มันซ่อนอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆกับ ไข่กระทะศรีอนงทุกคนนี่เรียกว่าชุมชนรถไฟสามัคคีทุกคน นี่ต้นก้ามปูหรือต้นจามจุรีพิมายม้านฉ่ำฉาก็ได้ทุกคนเนี่ยเห็นไหมรถไฟนั่นนะที่ทำซื้อตั๋วรถไฟตรงนั้นนี่ เห็นไหมออกมาปั๊บ ทางรถไฟปุ๊บเลย มาเดี๋ยวเรากลับไปทำหลักสูตรที่โรงแรม Kaewsuwan ซึ่งเราจะผ่านแม่น้ำน่านสะพานเอกาทศรสแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปวัดใหญ่นะฮะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่ติดกับวัดนางพญาวัดราชบูรณะก็ได้นะเพราะมีสะพานนเรศวรคู่ขนานกับ สะพานเอกาทศรสอยู่แล้วแต่ว่าเราไปรถไปเคลียร์ memory นี่หารถไฟ อย่างร้านไข่กระทะอร่อยมากทุกคนจะบอกว่าอร่อยกรี๊ดเราไม่อยากจะพูดเสียงดังใน ร้านเนี่ยฮะเดี๋ยวเขาจะหาว่ามันคือการแสดงอร่อยเพราะว่าขนมปังของคุณพี่ศรีอนงก็ทำเองแล้วก็คุณพี่ศรีอนงนี่ก็เป็นคน นครพนมนะถือว่าวัดพระธาตุพนมกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่เนี่ยเป็นอยู่ในเกรดของพระอารามหลวงชั้นเอกนะฮะทุกคนนี่ฮะเห็นไหมเดินมาแป๊บเดียวถึงรถไฟออกไปก็ นะฮะตรงไปเลยก็เป็นสะพานเอกาทศรสค่ะทุกคน นี่คำขวัญประจำจังหวัดพิษณุโลก พระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวร The Birthplace of นเรศวร King นเรศวร The Great ตรงไปทุกคน ไปตามมานะครับ นี่ แต่จังหวัดพิษณุโลกที่เราประทับใจอีกอันหนึ่งก็คือ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเคยไปมา2 ครั้งตอนสมัยเรียนที่มหาวิทยาลัยนะครับ ก็ <coughs> สวยงามมากทุกคนเป็นทุ่งโนนสนทุ่งนางพญาดอกไม้หญ้าดอกไม้ป่าสวยมากขอบอก เดินตรงไปนะอันทุกคนเวลามาถึงรถไฟพิษณุโลกนะฮะเดินตรงไปก็จะเจอสะพานเอกาทศรสก่อนเลย ตรงนี้จะเป็นวงเวียนเล็กๆซ้าย ขวาเห็นไหมเราตรงไปเลยฮะทุกคน นี่ตุ๊กตุ๊กกบนะครับ ตรงนั้นจะเป็นรถสีม่วงวิ่งรอบเมืองเห็นไหมฮะ สีม่วงไหมฮะน่ะ เป็นรถ สองแถวแอร์ เป็นสองแถวปรับอากาศแห่งแรกแห่งเดียวนะฮะของประเทศไทยนะฮะที่จังหวัดพิษณุโลกที่มีรถสองแถวติดแอร์ค่ะ ไปถึงมอนเรศวรเลยทุกคนครับ เราเดินตรงไปสะพานเอกาและข้ามแม่น้ำน่าน ตรงนั้นจะเรียกว่าประชาอุทิศทุกคน ก็คือพูดง่ายๆว่า เราออกจากสถานีรถไฟ เดินตรงมานี่นะแต่เราอ้อมข้ามถนนนิดนึงก็จะเจอถนนนเรศวรแต่ นะฮะ ถนนนเรศวรจะเป็นทางขึ้นของ สะพานเอกาทศรส แต่ถ้าเกิดสะพานนเรศวรจะอยู่ตรงฝั่งนี่ฮะขวามือขนานกับเอกาทศรสตรงวัดใหญ่นะฮะ มาทวนกันเป็นความรู้วัดใหญ่นะฮะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก แต่จะมีการเรียก3แบบนะฮะแบบแรกจะเรียกว่าลงท้ายด้วยคำว่าราชวรมหาวิหารซึ่งจะมี6วัด นะฮะตามที่พูดไปแล้วในคลิปก่อนนะฮะก็คือจะมีวัดโพวัดแจ้ง วัดมหาธาตุยุวราชรังสิตตรงสนามหลวงแล้วก็วัดสุทัศน์แล้วก็อีก2วัดก็คือพระพุทธบาทสระบุรีกับวัดอะไรจำได้ไหมครับ วัดปฐมเจดีย์อะฮะมันจะอยู่ที่นครปฐมนั่นคือเป็นพระรามชั้นเอกที่ชื่อเต็มยศเลยส่วนอันดับถัดไปก็คือวรมหาวิหารก็เนี่ยฮะ วัดใหญ่พิษณุโลกนะฮะวัดพระสิงห์วัดพระธาตุพนมอย่างเงี้ยฮะอันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นอารามหลวงชั้นเอกแต่ชื่อจะโดนตัดคำว่า <clears throat> อะไรนะมหา ราชวรมหาวิหารตัดคำว่าราชออกไป แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเหลือแต่คำว่า ราชวรวิหารแต่ไม่มีคำว่ามหาเหมือนกับวัดใหญ่ ก็จะเป็นวัดที่อยู่สุราษฎร์ พระธาตุชัยยาพระบรมราชชัยยา พระบรมธาตุชัยยา นะฮะราชวรวิหาร แล้วก็ที่สุโขทัย นะฮะวัดพระศรี มหาธาตุที่สุโขทัยนะครับแล้วก็ มีที่อยุธยาอีก 2-3 วัดก็คือวัดเสนา แล้วก็วัดสุดา อะไรนะเขาเรียก สุวรรณารามอะไรของเขาอะจำชื่อเรียกยากมากนะฮะแล้วก็วัด ธรรมประวัติ นะฮะวัดราชธรรมประวัติอะไรเงี้ยที่อยู่ที่บางปะอิน นะครับทุกคน อยุธยาจะมีวัด อารามหลวงชั้นเอกนะฮะแต่ชื่ออยู่ในอันดับที่3นะฮะก็คือราชวรวิหาร แต่วัดใหญ่ ที่พิษณุโลกนี้เรียกว่าวรมหาวิหารทุกคนอันจำง่ายๆเราจำวัดใหญ่เอาไว้ว่าเป็นวรมหาวิหารแล้วก็ไปบวกเพิ่ม คำว่าราชข้างหน้าแล้วก็มหาข้างหลังอะไรประมาณอย่างเงี้ยจะงงไหม สวยไหมฮะทุกคน นี่จ้าสะพานเอกาทศรสนะครับที่เราจะข้ามไปฝั่งประชาอุทิศตกลงเมืองสองแควทุกคนทราบไหมว่าสองแควหมายถึงแม่น้ำอะไรก็คือแม่น้ำแควน้อยนะครับกับแม่น้ำน่านนั่นเองมาบรรจบกันที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับทุกคน นี่สะพานเอกาเดี๋ยวเรากำลังจะเดินข้ามไปนะครับแต่ขวามืออย่างที่บอกเลียบแม่น้ำน่านไป กำลังมีจัดงาน17จังหวัดภาคเหนือมีของดีของฝากนะฮะมาจัด3วัน3คืนในช่วงนี้ ส่วนที่เซ็นทรัลมีครัวคุณต๋อยปล่อยเขาไปฮะ เราคงไม่ไปฮะเพราะว่า มันเป็นธุรกิจเกินอ่ะเนาะ จะไปก็ไปเดินเหมือนกับห้างทั่วไปที่มีงานในกรุงเทพนั่นแหละนะครับ นี่ค่ะ แลงามล้วนแพเรือนแพ ริมน้ำ แม่น้ำน่านทุกคน เขาเรียกว่า house boat ก็หมายถึงว่าเป็นบ้านที่ทำด้วยเรือ เหมือนกับเป็นเรือที่ใช้มาทำเป็นบ้านเรือนแพนะประมาณนั้นเขาเรียกว่า house boats นะฮะ นี่ครับแม่น้ำน่านย้ำอีกทีหนึ่งขวามือถ้าเกิดเราเดินจากนี้จะไปประชาอุทิศซ้ายมือก็จะไปพระตำหนักจันทร์พูดผิดขวามือตำหนักจันทร์ ไปทางวัดใหญ่ ซ้ายมือจากสะพานที่เราลงมาเนี่ยก็จะเป็น วัดจันทร์ตะวันตกกับวัดจันทร์ตะวันออกนะฮะซึ่งมีอนุสาวรีย์พระสมเด็จพระสุพรรณกัลยาทุกคนหันจับหลักสะพานเอกาทศรสไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ นะครับ ตรงไปก็ ประชาอุทิศเลี้ยวไปก็จะไปทะลุวัดจันทร์ตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้ฮะชิดแม่น้ำนี้ไปก็ได้ฮะเนี่ยฮะ หรือจะไป หน้าโรงแรมก็มีถนนอ้อมหน่อย นี้ เดินไปเรื่อยๆบ่นไปหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้วันที่15ไม่รู้จะพูดดีไหมเนาะลูกหนี้ยืมเงินไป 50,000 เขาบอกจะมาคืนวันนี้แต่เขาเงียบฮะ ไม่เห็นไลน์ไม่เห็นมาทักเลย นะฮะว่าจะวันนี้ครบแล้วนะจะจ่ายหรือว่าจะเลื่อนอีกนะฮะเขาเลื่อนมา2รอบแล้วนะครับ เขาก็อย่างที่บอกเราก็เห็นใจเขาแต่เราก็รู้สึกอึดอัดว่า โดนยืมไม่คืนเนี่ยจะเจอบ่อยมากแต่คนนี้เรารู้สึกเกรงใจให้เขายืมนึกว่า เขาจะคือเขาไปช่วยเพื่อนอีกคนนึงค่ะเพื่อนชาย แต่อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะฮะไปสร้างความเดือดร้อนแล้วมาให้ผู้หญิง รับผิดชอบแล้วก็ต้องมายืมเงินต่อให้ไปช่วยเขาอย่างเงี้ยเราก็เสียใจตรงที่ว่า <coughs> มันเรื่องเงินเงินทองทองอะฮะ นะครับ ใครทำความเดือดร้อนอะไรเราก็ควรจะชดใช้กรรมเองไม่ได้แบบมาบอกเพื่อนผู้หญิงนะฮะให้มายืมเราอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ผู้หญิงเขาก็มีน้ำใจอยากจะช่วยผู้ชายอะเอาง่ายๆ ก็บ่นขอบ่นนิดนึง นะครับเรื่องเงินเงินทองทอง ทักมา Good Morning รักอาจารย์อย่างนั้นค่ะขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยแต่ไม่พูดถึงเงินที่จะคืนวันนี้หรืออาจจะเย็นๆก็ได้ แต่วันนี้ไม่มีอารมณ์ทำ TikTok เล่น TikTok เลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเหมือนกับ นี่ฮะ พอเรื่องเนี่ยฮะ ก็เลยฝากไว้ให้คิดนะครับเขาถึงบอกว่า อย่าไปให้ใครยืมเงินแต่ที่มันควรหยุดที่คนยืมไม่ใช่ มาโทษตำหนิคนที่ให้ยืมถูกไหมครับว่าให้ยืมทำไมโง่อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็ มันพูดยากเกินไม่เข้าคายไม่ออกทุกคนฝากไว้ให้คิดเตือนใจนะจ๊ะขอบคุณครับเดี๋ยวจะถึงแล้วฮะสี่แยกก็จะเลี้ยวเข้าโรงแรม Kaewsuwan นะครับ